บนบานศาลกล่าวฮือผีฮือสางดลบันดาลให้การเผาป่านั้นไม่แล้วจะเอาครัวไปปลูกบอกว่าชาติใดย่อมมีศาสนาเอามาเป็นสรณะเป็นที่เปิ้งแต่หมู่เฮาทั้งหลายที่เปิดวิทยุฟังเวลานี้เป็นการนับถือพระพุทธศาสนาพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนับถือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้ย่อมจะสอนไปในทางที่ดีบ่มีการผิดการพลาดอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ใดปฏิบัติตามแล้วบ่ผิดบ่พลาดแล้วการฟังเวลานี้ฟังศาสนาของผู้รู้บ่จำเป็นที่จะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวชุดขาวกาชุดใดชุดหนึ่งให้สะอาดสะอ้านอยู่กับบ้านล้างถ้วยไปตยนึ่งข้าวไปตยตำน้ำพริกไปตยเฝ้าหม้อแกงไปตยซักผ้าซักครัวไปตยฟังไปตยบ่เสียการบ่เสียงานฟังได้สบายสบายแต่ว่าขอให้มีความเคารพเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนเนี่ยก่อนคนเฮาถ้าบ่มีความเคารพบ่มีศรัทธาบ่มีความเชื่อในธรรมแล้วทำมาอย่างลงไปมันไร้ผลถ้ามีความยึดมั่นถือมั่นมีความเชื่อแล้วฟังก็จะได้ผลศาสตร์พุทธะแปลว่าผู้ตื่นตื่นอยู่ตลอดเวลาบ่หลับไหลบ่หมกมุ่นอยู่ในอบายมุขต่างๆอ่าแล้วก็ผู้เบิกบานบ่มีการโศกบ่มีการเศร้าเสียแล้วเสียไปเพราะว่าของนั้นเป็นของนอกกายตายแล้วตายไปบ่พิไรลำพันบ่โศกเศร้าแล้วก็หมดแล้วหมดไปบ่พิไรลำพันบ่โศกบ่เศร้าเป็นคนหูโตยตื่นโตยเบิกบานโตยน่าจะขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ปากันฟังธรรมะในทางพระพุทธศาสนาเพื่อจะสอนให้คนเหล่านี้มีกิริยามารยาทเป็นที่เรียบร้อยเข้าหากันดูแล้วมันงามมันผ่องใสเหมือนกับผ้าที่เฮาพับแล้วงามๆเอาใส่ตู้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีทางเฮา บ่ได้ยึดเอาธรรมะไว้เหมือนกับของเอาใส่ตู้ใส่ใส่ใส่ที่อื่นไว้มันคานกันมันดูบ่งามการที่ทำจิตใจให้อ่อนน้อมผ่องใสมีจิตใจที่อ่อนน้อมอ่อนโยน เหมือนกับผ้าที่เราพับเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาไว้เป็นจันเป็นจันกางเกงเอาไว้ที่หนึ่งเสื้อเอาไว้ที่หนึ่งเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นเกิบเป็นก้อนบสุนสารอุ่นอานกันเอาไว้ของไผ่ของมันอ่า มองแล้วมันม่วนตา มันม่วนตาเข้าไปแผ่ม่วนใจหมู่นี้เป็นต้นตุ๊ลุงได้นำเอากรรมที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังหลายวันแล้วลักษณะของคนที่เสงี่ยมเจียมตนถ้าว่าเป็นไปได้ทุกคนเสงี่ยมเจียมตนนี้มันจะงามเป็นระเบียบเรียบร้อยบ่ากระดกกระดักแล้วก็ม่วนตาม่วนใจตัวหมู่นี้เป็นต้นวันนี้จะได้นำเอามาเสนอเหมือนเก่าเหมือนเดิม ตึงหมดกันมีสิบเอ็ดข้อตุ๊ลุงได้อธิบายมาแล้วหลายข้อแล้วสี่ข้อห้าข้อแล้วหนึ่ง เพื่อมีใจอ่อนน้อมใจอ่อนน้อมอันนี้ถ้าใจอ่อนแล้วกายก็จะอ่อนตยปากก็จะอ่อนตยถ้าใจกระด้างแข็งร่างกายก็กระด้างแข็งปากก็กระด้างแข็งฟังก็บ่ม่วนพอก็บ่ม่วนข้อที่สองมามีความเจียมตนเสงี่ยมเจียมตนบ่อวดปากกล้ากลางแข็งหูแล้วก็ทำเป็นบ่หูเหียก่อนคือเปิ้นอู้ของเปิ้น บางคนมันถึงมีบัดเจียมตน หูล็อกเหลือเปิ้น ถามกำลังถามเปิ้นสบายดีกาเอะเออเปิ้นก็จะตอบว่าสบาย แล้วก็เปิ้นก็จะอู้เรื่องราวของเปิ้นบางคนนี่ยังบัดตันได้อู้เด้ออู้ไปก่อนแล้วหมู่นี้บัดเจียมตนลืมไปฟังอู้เปิ้นว่าลูกเปิ้นให้มันก็ลูกมันให้เหมือนกันนะอู้นักเหลือเปิ้นก่อน ถามว่าลูกคนนี้ดีก็ เปิ้นกำว่าโอ้ใครสนห้อยเออลูกข้าก็อย่างเงี้ยสนเหมือนกัน กำเดียวก็สตางค์กำเดียวก็ตกหันตกนี่อันเนี้ยบัดเจียมตนทั้งทั้งที่เขาถามเปิ้นเฮาเลยมาอู้เหี่ยคนเดียวอันเนี้ยเฮาลืมไปบ่มีไผสั่งบ่มีไผสอนฮือเปิ้นอู้ของเปิ้นเนี่ยก่อนกะเฮาไปฟังอู้เรื่องของเฮาอีหยังกันว่าเปิ้นผัวเปิ้นขี้เหล้าผัวมันก็ขี้เหล้าอีแหละเมาะอันเนี้ยมันแปลกนะคนเฮานี่นะ มันบ่ได้เสงี่ยมเจียมตนว่าอันใดไปบ่ได้กึดข้อที่สามบ่ถือตัว ข้อที่สี่ไม่ ยิงยะโส ข้อที่ห้าทำตนเหมือนผ้าเช็ดเท้าทำความสะอาดเธอเปิ้นเตียวที่ไหนก็จะสะอาดสะอ้านข้อที่หกทำตนเหมือนกับโคขาวเขาขาดโคเขาขาดโคนี่ก็งัวเนี่ยเหมือนกับงัวที่บ่มีเขาหรือเขาปุดไปบ่นับได้นับขวิดไผ บ่นับได้นับไปตักไผว่าฮือไผพิจารณาฮือถูกต้องก่อนจะไปเบกไผ ช่องหน้าส่องตาลงไปคนที่มันบ่ฮู้จักมักคุ้นกันคนที่บ่ใจเป็นเกยกันเป็นส่วนตัวเป็นโคเขาขาควาดเขาขาดบอกควิดไผ เพราะว่าเหมือนกับบ่มีเขาบ่มีคำฮู้อู้กับครูบาอาจารย์อู้กับผู้เฒ่าผู้แก่อู้กับพระสงฆ์พระเจ้ามีกิริยากิริยาวาจาเรียบร้อยเออบางคนตุลุงไปได้ยินเขาใส่มันแค่เกินลงไปเหมือนกับงัวไม่เป็นสามเขาสี่เขาคันเตื้อเฮาไปเยี่ยมคนป่วยเฮาแค่ถามคนป่วยจะได้ระบายความรู้สึกจากจิตจากใจให้เฮาฟังทั้งทั้งที่คนป่วยยังอู้ได้อยู่เจ๊ยะตอนเฮาถามกำใดไปคนที่เฝ้านี่อธิบายให้เสร็จคนที่เป็นพยาธิยังอู้ได้ไปเปลืองอยู่เมื่อได้อู้แล้วคนที่เฝ้าคนเป็นพยาธิอู้เหี่ยหมดเออเขาก็ตั้งใจไปเยี่ยมคนเป็นพยาธิบาดใจว่าไปเยี่ยมคนเฝ้าคนเฝ้าอธิบายให้เรียบร้อยเออถ้าเปิ้นปากบ่ได้บ่หูสึกตัว อันนั้นก็ว่าไปทำอย่างเตื้อเขาถามผัวเมียตอบไปเหียถามเมียผัวตอบไปเหียฮือเปิ้นอู้กันพ่องแบ่งกันอู้เหียพ่องอย่าไปฟังอู้คนเดียวมันเป็นมารยาทอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งถ้าเฮายังบ่ทำตัวเหือเหมือนกับงัวเขาปุดเขาขาดมันจะควิดไปเลยอย่างเงี้ยว่าไปเลยอย่างเงี้ยไปต่อยกันสี่คนห้าคนเปิ้นสัมภาษณ์เปิ้นถามก็ปล่อยให้คนอื่นอู้พ่องตัวก้อยส่งเสริมกันเมื่อลุนเปิ้นเบนหน้าไปหาคนใดคือคนนั้นตอบมารยาทอย่างนี้ถ้าทำได้จาดดีถ้าเบนหน้าไปหาเฮา เฮาเป็นคนตอบเปิ้นพุทธาโจตนากับไผ่ฮือคนนั้นตอบมาอันนี้จะเป็นมารยาทที่ดีเป็นจริยธรรมที่ดีเป็นคนที่น่าคุณธรรมที่ดีเพราะว่าตุลุงมีประสบการณ์เรื่องนี้มาเปิ้นถามผัวก็ฮือผัวตอบเปิ้นถามเมียก็ฮือเมียตอบตอบไปเยอะนะเปิ้นบ่ใจเค้นเอาความอย่างใดมันเหมือนกับเปิ้นสอบคดีถ้าถั่วผัวผิดพ้องเฮาก็บ่ทักท้วงในที่หั้นนะฮือมันแล้วกันไปอ่ะอ่าบางคนนี่ไม่ใช่อย่างนั้นเปิ้นว่ามากับกันห้าคนกับกันอ่าเอาแล้วละบ่ใจโลสี่คนนะกะนายนั้นนายนั้นนายนั้นเนี่ยมันไปเบรกกันส่องหน้าส่องตามันผิดจรรยามารยาทของคนที่จะเป็นคนดีได้เพราะฉะนั้นที่ตุลุงนำมาเสนอบางคนก็หูบางคนก็บ่หูปี้หูสองน้องหูหนึ่งอ่าเฮาต้องเป็นคนมีจิตวิทยาโดยวิทยาทางจิตเปิ้นใครอู้คนหนึ่งตัวไปตอบแทนเหียบ่มีจิตวิทยาเปิ้นตอบผิดน้อยเดียวเปิ้นก็บ่ใจเอาความอย่างตัวใดอ่ะอ่าเปิ้นว่าห้าคนตัวหันมีสี่คนก็ดักไว้หันเหียคือมันแล้วกันไปเหียถ้าจะว่าก็ว่าตอนที่เปิ้นไปแล้วไม่ใช่ห้าคนนะตะกี้นะสี่คนเนอะเยะอย่ายังกับมีลูกศิษย์ของตุลุงตนหนึ่งอ่าเขาว่าเปิ้นมาถามว่าตุลุงเดี๋ยวนี้ดังนะเปิ้นเอาเหียแล้วเออไอ้เดี๋ยวเออหลวงพ่อเดี๋ยวนี้ดังไปแถวสมุทรปราการโน่นว่าเอาเหียแล้วผิดเหียแล้วถ้าเขาตักคำหันมันจะอายเขาว่าตะกี้ว่าผิดเนอะไอ้ยังดังไปถึงอีกอะแถวนี่เป็นกำเมืองโลกไม่ใช่กำไทยโลกเนี่ยเขาต้องว่ากันมาลุนแล้วมันมาจังกันถ้าไปเบรกกับมันเนี่ยเอาไม่หลายอย่างลองเกิดเอาเถอะจะไปฟังแซงกันเหมือนกับบ่หูเหี่ยก่อนทำเป็นงัวเขาเขาวอกเขาคาดบ่ต้องไปควิดไปลุบลุบลุบฟังจนบ่หูเรื่องอันนี้เป็นข้อที่หกที่ตุลุงนำมาเสนอทำเหมือนกับโคเขาขาดแล้วเปิ้นจะฮักกำอู้กำจาของเฮาข้อที่เจ็ดทำตนดุจงูพิษที่ถูกถอนเขี้ยวเปิ้นว่าฮือทำตัวเหมือนกับงูที่มีพิษที่ถูกถอนเขี้ยวเหียแล้วทำตนเป็นอย่างนั้นความจริงเฮายังมีเขี้ยวอยู่เฮายังมีละเฮายังมีเล็บอยู่ทำตนไปอันก่อนอย่าไปโอหังสลิดเออแต่เนอะก็ออกไม่ออกบางคนหันหน้าแล้วก็ เฮาก็ถึงบ่ใครกินเส้นละมันอวดหูอวดหลวกน้ำไปนะเนี่ยอย่างบะสงเงียมเจียมตนสะโหกสะหากหันก้าสลิดแล้วก็ไขบ่ใครพอใจแล้วยิ่งปากออกมาซ้ำบ่ม่วนแปลกนะคนเฮานี่นะบางทีจังเปิ้นก็ถามหาเปิ้นอยู่เนี่ยเฮากำลังไปถามเฮาว่ามาได้ไผโอ้มาคนเดียวเห็นแต่วันนี้ไอ้วอกนั่นมากะเนี่ยเฮ้อก็จังเปิ้นก็ถามหาเปิ้นอยู่มันแปลกนะลองกึดใจเอาเถอะอันนี้เป็นเรื่องหญ้าปากคอกนะหญ้าที่มันอยู่หิมคอกนั่นนะคนเฮาบ่ได้กึดบ่ได้เอามาใช้งัวควายที่มันปล่อยออกคอกแล้วหญ้าปากคอกมันบ่กินไปกินหญ้าที่อื่นปุ่นฟังเงียดฟังยูกันออกไปมุ่งหน้าไปที่อื่นปุ่นความจริงหญ้าปากคอกนั้นงามจะตายบ่ต้องเตียวไปไกลบ่กินไปกินที่อื่นปุ่นบางกำหน้าจะอู้แต่แต่บ่อู้สักกำไปอู้กำที่บ่สร้างสรรค์กำปากกำคอสลิดปิดป้างคือมันอยู่ในกรอบเฮาไปหันไม่ยิงตีมวยเฮาไปหันไม่ยิงเต้นเต้นดิดดิดอยู่ในบนเวทีพอแล้วมันมางามตาสลิดอย่างปจายทำตัวเป็นปจายเออทำเออมันผิดมนุษยชาติเมื่อเฮาฮู้อย่างอี้แล้วเปิ้นว่าเฮอปฏิบัติตามหลักธรรมที่ว่าอัตตัญญุตาฮือฮูจักตนว่าเฮาว่าโดยชาติตระกูลยศศักดิ์สมบัติบริวารความรู้หน้าที่เฮามีเจอใดแขกมากาห้องคนแต่ก่อนเปิ้นเมียกาลูกกาเสาะเมียงเสาะมุลีเสาะน้ำเสาะขันหมากเอามาตำฮือผัวอู้เหียคนเดียวเมียก็ไปยการตับตับแตบแตบตั้งในเฮือนเออบางทีนี่บ่ไปเสาะหยังสักอย่างเปิ้นมาหา บ่ได้ทำตามหน้าที่บ่สังเงียมเจียมตนเจ้าว่านั่นเป็นงูที่มีพิษแทนที่จะเอาน้ำเอาต้ามาสู่ให้เปิ้นกินเอาผ้าเย็นให้เปิ้นเช็ดเนื้อเช็ดตัวอู้สุนกับผัวเปิ้นถามผัวตัวตอบแทนอันเนี้ยมันเป็นหญ้าปากคอกผู้หูตั้งหลายเปิ้นหันแล้วเปิ้นติเตียนในใจ ว่าหมอนี้ยังมาเกินกับผัวแตะผูกเกินแต่เกินว่าอ่าใครได้ความจริงแต่เอาตอบแทนเปิ้นอาจจะเป็นเป็นความจริงก็ได้เปิ้นมาหาไผเปิ้นมาหาเมียก็ฮือเมียต้อนรับมาหาลูกก็ฮือลูกต้อนรับบ่ไปยุ่งกับลูกกับเต้าทำเหมือนกับงูที่เปิ้นเอาพิษออกแล้วงูบ่มีพิษอีเถอะแล้วมันโล่งใจนะอันนี้กำหูกำหลักที่สอนฮือพี่น้องสิบสาวจาบ้านฮือได้นำไปประพฤติปฏิบัติเปิ้นถามผู้เจ้าเน้นตอบแต่เหนียขโยมตอบแต่เหนียไปที่ไหนลุงไปมานิมนต์เปิ้นนิมนต์วันที่หยังเปิ้นบอกวันที่นั้นที่นี้โอ้เปิ้นมาว่างอย่างนี้เป็นต้นควรที่จะฮื้อเปิ้นไปหาตุหลวงไปหาเจ้าอาวาสแล้วเจ้าอาวาสจะได้บอกให้เปิ้นตามความจริงจะได้รับนิมนต์บ่ได้รับนิมนต์ว่ามันมันเหลือกันแสดงปิดออกมาพูออกมานั้นมันบ่งามบ่ดีพยายามปฏิบัติตามหลักธรรมนี้เถอะถ้าเฮาได้เนี้ยใจอี้แล้วจะมีคนฮักจะมีคนชอบสังคมเฮาก็อยู่กันม่วนอกม่วนใจถ้าเปิ้นอยู่ที่ไหนตั้งใดนำเปิ้นไปหาอันนี้ก็ไปทำยังเป็นการต้อนรับขับสู้กับคนเฮาหูไปเหี่ยปัดตกปัดเสียงนั้นมันไปล้ำเปิ้นมันมีปิดบางทีก็ปิดน้อยเดียวหูน้อยเดียวถามไปถามไปบ่หูเรื่องละเฮ้อหูเปิดปั้นตักฮือดักหัวอยู่อย่าไปฟังเตื้ออ่าเหมือนกับเฮาบ่หูบ่หลวกอย่างเนี้ยคบคนได้กูจันกูระดับเข้าจันไหนก็ได้คนจะอีเตื้อเฮาไปถามคุณงามความดีทำไว้ไปอู้อวดตัวเหี่ยหมดตกหมดเสียงบ่ฮื้อฝ่ายหนึ่งได้อู้ตัวคนสองคนนั้นนะตัวอู้เหี่ยวคนเดียวพี่น้องทั้งหลายลองเปิดทีวีพอเถอะบางทีเออเอาเป็นดีดูมาบ่ได้บ่ได้อู้หมอนั้นอู้เหี่ยวคนเดียวหมดมาเปลี่ยนกันอู้คนฟังมันก็อารมณ์เสียหมอนี่ยังจะได้มาตัวกันสองคนปล่อยเพื่อเปิ้นดักไปเหี่ยตัวอู้เหี่ยคนเดียวหมดในวิทยุก็ตามเถอะสนทนาปราศัยกันในวิทยุสามคนสี่คนกับกันเปิ้นบ่ได้อู้สักคนมันอู้ไปเหี่ยประตกประเสียงไผ่แมนออกมาก็ต่อไผ่แมนออกมาก็ต่อ พอแล้วมันบ่ม่วนตาบางคนรำคาญปิดวิทยุปิดทีวีเหียบ่ฟังบ่พอเปลี่ยนกันอู้คนกำสองกำแล้วต่างคนต่างมีความรู้เหมือนกันความรู้นี่อาจเรียนเทียบเท่ากันได้ แต่ว่ามารยาทการอู้กันจานั้นมันเทียบเท่ากันบ่ได้ยดย่อนผ่อนยานเอากันเอาแบบที่พระพุทธเจ้าของเฮาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เดินสายกลางเฮาก็อย่างเดียวกันที่ฟังเวลานี้ใครอู้เต็มที่ก็หยุดเหียก่อนฮือเปิ้นอู้เหียก่อนถ้ามันฉายเดียวนี่ก็บอกว่าอย่างตุลุงอู้ไปเดียวนี่อู้คนเดียวอู้ได้ตลอดเวลาถ้ามีเปิ้นมาอู้เหียเฮาก็เปิดโอกาสให้เปิ้นอู้เหียพ่องเอาละเน้อพี่น้องข้องป่ายทั้งหลายเอาละเนาะพอสมควรแก่การเวลาแล้วอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนหิมากาคืนเน้อยกมือไหว้เน้อจะปั่นปอนแล้วสัพพโลคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัติโต สัพพเวลามติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพปีติโยวิวัจจันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา